มันน่าจะ
วันนี้นะคะจะมาสอนการเข้าหัว MC4 นะคะเพื่อใช้ ในการต่อโซลาร์เซลล์นะคะ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาแนะนำอุปกรณ์กันเลยนะคะ อันดับแรกก็คือจะมีพวกคีมต่างๆนะคะที่ใช้ในการเข้าหัวใช้ในการปอกสายไฟนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเราไม่มีคีมเข้าหัวจริงๆเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะ ใช้นะคะอุปกรณ์ อย่างอื่นทดแทนได้นะคะหรือการปอกสายไฟนะคะ อันดับแรกก็คือมีคัตเตอร์ นะคะ อาจจะมี คีมปอกสายไฟก็คือคีมปากนกแก้ว นะคะเพื่อที่จะเอาไปปอกสายไฟเช่น
เอ้าของฝ่าย ของฝ่ายไม่
นะคะปอกสายไฟ ตัดสายไฟค่ะขออภัยค่ะแล้วก็เป็นคีมปอกสายไฟ
คุณลุงยังใช้ประโยชน์
นะคะแล้วก็เป็นคีมเข้าหัว
ง่าย
คีมเข้าหัวตัวเนี้ย จะเป็นการเข้าหัว MC4 โดยเฉพาะเลย นะคะ หลังจากนั้นก็อาจจะมีคีมปากจิ้งจกนะคะคีมปากจิ้งจก อันดับแรกนะคะอันดับแรกถ้าเราซื้อหัว MC4 จากทางร้านมานะคะมันก็จะมีอยู่2ตัวก็คือตัวผู้กับตัวเมียนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ พอแกะถุงออกมานะคะ อันนี้เป็นชุดของตัวผู้ ชุดของตัวผู้ อันนี้เป็นชุดของตัวเมีย นะคะวันนี้แหละเราจะมาเข้าหัวกันนะคะเอา ตัวเมียก่อนก็ได้นะคะ
อันนี้ก่อนได้
ถอดมาก่อน ตัวนี้จะเป็นยางกันน้ำนะคะยางกันน้ำ เพราะบางทีเนี่ยเราติดตั้งโซลาร์เซลล์นอกอาคารนะคะเกิดมีฝนตก น้ำก็จะได้ไม่เข้าตัวสายนะคะอันดับแรกก็คือ ปอกสายไฟนะคะปอกสายไฟ ระยะนะคะระยะก็ประมาณสัก เซนหรือเซนครึ่งก็ได้ นะเซนหรือเซนครึ่ง ข้อระวังในการปอกก็คือ ถ้าตัดแรงเกินไปนะอันนี้ลองทำให้ดูตัดแรงเกินไปเป็นไงคะ โดนสายข้างในนะคะขาดเลยนะคะขาดเลย
ตัดสายกาวสั้นไปแล้วเวลา
เดี๋ยวตัดใหม่ ปึ๊บ
สายส่วนเส้นยาว
เริ่มทำใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะคะพอทำไปทำมาทำบ่อยๆก็จะคล่องเองนะคะ
บีบซิแรงดี แตกไหมเนี่ย
อันนี้ก็คือพอ ปอกสายไฟออกมานะคะ เส้นลวดก็จะไม่ขาด เมื่อกี้บอกว่าจะเข้า MC4 ตัวเมียก่อนใช่ไหมคะ อยู่ไหนละอยู่ตรงนี้นะคะชุดของมัน ต้องจับอุปกรณ์ให้ถูกนะ ถูกคู่ของมันนะคะ อันนี้ตัวเมีย อันนี้ตัวผู้นะคะ ตัวผู้ อันดับแรกก็คือ เข้าไปก่อน
นะครับ อันนี้คือ
ต่อมานะคะ เป็นครีมเข้าหัว
เข้า
อันนี้น่าจะไป
MC4
นี่ออกใช่ไหม
อันนี้
ถ้าเกิดว่า
เข้า
เข้าตัวไหน
โดยปกติแล้วเราจะต้องเอา สายนะคะ สายไฟเข้าตรงนี้ใช่ไหม
ตัวไหน งงมากเลยเดินสาย
ปึ๊บ
เส้น
แล้วก็เอาครีมเนี่ย
เส้นนี้น่าจะมาจาก
ใส่
เข้าตัวนี้
นะคะ แต่ว่าถ้าไม่ถนัดมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเอาออกก่อน ทำการล็อก
สายนี้ไม่เคลียร์
นะคะ ล็อก ตัวนี้นะ แล้วก็เอา สายทองแดงเข้า
โอเค
นะคะ
ไปกินเย็นตาโฟจริงๆนะ
เริ่มนะคะ 1 2 3 บีบครีมนะคะ ดังแก๊ก
เข้าบน
เห็นไหมคะ
เข้าบนตัวแรกโอเคแล้วก็
เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายไหมคะ
ออกตัวถัดมา
เรียบร้อยนะ ต่อมาก็คือเราจะเอานะคะ เอาตัวพลาสติกเนี่ยเข้าไปหมุนนิดนึง นะคะ หมุนให้มันเข้าล็อก นะคะ เข้าล็อก ยางกันน้ำอยู่ไหนละ อย่างนี้นะคะ
โอเครู้ละ
เข้าไป
Search Connection
แล้วก็หมุนนะคะ หมุนให้แน่นๆเลยนะคะ ให้ดังแกรกนะคะ ถ้าเกิดเราหมุนไม่แน่นเป็นไงคะ เวลา โดนน้ำฝนนะคะ ก็จะเข้าตรงนี้ได้ หมุนให้แน่นที่สุดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสายตัวผู้ที่ทำการเข้าเรียบร้อยแล้ว นะคะ หัวตัวผู้ ด้านตัวผู้ก็เหมือนกันนะคะ พยายามหมุนให้ดังแกรกแน่นๆ อันนี้คือการเข้าหัว MC4 ที่ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณ